แม่ อยาก ถ้าตื่นมาฝันว่าอยากมีเงินเท่าไหร่
ร้อยล้าน
ล้านร้อยล้านเลยเหรอ ร้อยล้านเหรอถ้ามีช้อย ห้าพันหมื่นหนึ่ง หมื่นเลือกอะไร
หมื่น
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวหมื่น
จริงเหรอ ไหนหลับตาสิ หลับตาหลับตา แล้วก็ลืมตาขึ้นมา ดูสิ
โอ้ โหเอามาอะไรอ่ะ
นับก่อนมีเท่าไหร่
สามหมื่น
รู้ได้ไง
โลเก้า
คร่าวๆ จะเอาเงินนี้ไปใช้อะไรคะ
เก็บไว้
เก็บไว้ไหน
ไม่ได้
เก็บไว้ที่ลูกสาวขโมย ให้ให้
ไอ้อะ
ให้ เอาไว้ใช้เองนะ
นมนมไม่ได้อ่ะ
ไม่มีหนมไม่มีหนม
เขาก่อน
เดี๋ยวเราคุยเรื่องเงินก่อน สรุป ขนมกับเงินเอาไหน
นม
อ่ะงั้นเอาเงินคืน โอเคไหม
มันไม่ได้ให้ใจแล้ว
<laughs> อ่ะ โอ้อวยพรลูกหน่อยดิลูกให้ตังค์
ให้รวยรวยเยอะๆแล้ว
อืม อืมแบ่งก่อนสักที อืมหอมที่ หอมอีกทีนึง แปรงฟันไหมเนี่ย หอมอีกที อืม สามหมื่นถึงเอาหายไป